อนท้ายน้องวิวลูกชายของเขาไปโรงเรียนใกล้บ้านตามปกติ ที่โรงเรียนครูได้สอนน้องวิน และเพื่อนเกี่ยวกับเรื่องอุบัติเหตุในท้องถนน และมีสถิติต่างๆ มากมาย ครูบอกว่าประเทศไทยเรา มีอุบัติเหตุทางถนนติดอันดับโลก โดยมีถึง หกสิบ คนต่อวัน และสาเหตุที่มากที่สุดในนั้นคือการขับขี่มอเตอร์ไซค์ถึง เจ็ดสิบแปดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ หมวกนิรภัยจะช่วยลดอัตราการเสียชีวิตได้ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ในปัจจุบัน มีผู้ใหญ่ใส่หมวกนิรภัย สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์วัยรุ่น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์และเด็กอย่างพวกเธอใส่หมวกนิรภัยเพียง แปดเปอร์เซ็นต์ตอนเย็นโลกมารับวิวกลับบ้านสีหน้าของวิวหวั่นวิตกกับคำพูดของครูในวันนี้มาก เมื่อถึงบ้านวิวยื่นสมุดที่จดสถิติจากครูมาให้พ่อโลกดู แต่พ่อโลกดูจะไม่ใส่ใจ วันรุ่งขึ้นวิวนำหมวกนิรภัยมา และบอกว่าพ่อครับผมว่าเราควรใส่หมวกนิรภัยเวลาขับขี่นะครับ วิวบอกกับพ่อว่าถ้าพ่อไม่ใส่